ขายสเกลหน่อย ขายสเกลหน่อย
พาพี่พารถก่อนได้ไหมใคร
เออพามึงเอาไอ้เฮียโทนี่เตะรถไปดิ เหมือนว่าดวงมึงจะมีเคราะห์เนาะช่วงเนี้ยเนาะ
เคราะห์นี่นะดวงพี่โทดวงไม่ค่อยดีนะช่วงเนี้ยโดนบ่อย
ดับรถดิ
ต้องให้ของคนอื่นบ่อย
จอดอยู่เฉยๆดับรถดิ
เฮ้ยผมว่าผมน่าจะได้รถคืนว่ะเขาถามเลขไอดีผมละ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวกูขับเองไม่ต้องมึงไม่ต้อง
แล้วใช่ไหมกัส
เอามึง ticket ไปเองใช่ป่ะเนี่ย
ได้ผม ticket เอง
เอาไอสัตว์แล้วมึงให้กู ticket ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มาเด็กมา
เขาแจ้งมาว่าเราไอ้นี่แล้วครับ
ไม่พังครับแล้วมัน เหลือประมาณเต็มกับเต็มหลอดเลยครับ ล้อมันแตกสี่ยาง ผมตื่นไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ประมาณ
อยากเป็นคนดีในสายตาเธอบ้างอ่ะ
อย่างแรกนะโท
ทำตัวให้มีประโยชน์ก่อนอย่างแรกอะ
อยากเป็นคนดีในสายตาเธอบ้าง
ว่าไงน้องว่าไงน้อง
แจ็คตอนนั้นพี่
อ๋อพี่เห็นลำโบมันมาอุ้มมันมาเอาพี่คาตีไปแป๊บนึงไง
นั่นแหละ
แล้วก็ไงต่อ
ถ้าผม cast แบบเวลาประมาณนั้นอะช่วงพี่แจ็ค โดนหลุดอะ
ตอนผมโดนก็ต้องเช็คหลอกตายผมอะครับแล้วก็ลิกก็มาเอาไปที่หน้าคุกครับอันนั้นอะ ตอนแรกอีกคนนึงขับครับแล้วก็มีคนมาเอาไป
ตอนไหนวะตอนที่ผมเรียกรวมกลุ่มใหญ่อะ ไม่ได้อะ ไม่เกิน20 นาทีไม่น่าเกิน20
ไม่เกินครับไม่เกินไม่เกินไม่เกินครับไม่เกิน เพราะว่าเหมือนว่ารถมาพร้อมกับศพผมเลยครับรถอะเอ้ยรถมาพร้อมกับศพผมเลยรถมาพร้อมกับศพผมเลย รถไอ้เหี้ย เออแล้วก็รถไม่ได้ล็อกด้วยนะครับเพราะว่าคนอื่นขับมาให้ลิกครับลิกไม่ได้เป็นคนไปเอาเอง
เ
ฮ้ย
ไม่อันนั้นมันเรื่องข้างนอกแล้วครับมันเรื่องแค้นแล้วครับมันจะมาเข่งกดใส่กูอีกซับกูแท้ๆโอ้โห สวย สวยน้องสวย สวยไว้ตรงนี้สวย
ผมไปเข้าน้ำไปนะพี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ช่วยไหมตอนนั้นด้วย
จับผิดกันเข้าไปสวยต้องงั้นเป็นซับกันแท้ๆต้องจับผิดกันด้วยสวยต้องแบบนั้นต้องงั้นสวย
ไม่
คม สวยถือว่าคมนะอันนี้ถือว่าคมนะอันนี้ถือว่าคมนะดอกนี้ถือว่าคมนะ
รอบแรกเลย
ก็ตอนนั้นผมได้รถมันแล้วแม่งปลดล็อก
ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับไม่บางทีอ่ะไม่ต้องอันนั้นก็ได้จริงๆอ่ะไม่ต้อง
แล้วผมชน รถ
มึงนะ
คือแบบช่วงนี้ดูแบบ
ผมหล่นไง
ประมาทเนาะ
โอ้แม่งไงวะ
ดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเชื่อใจผมเท่าไหร่นะเอาจริงๆอ่ะช่วงนี้ดูแปลกๆกันเนาะ
ผมได้รถมันมาแล้วผม เผลอไปชนรถ
แม่งโง่ชิบหายแม่งมัวแต่กดห่อปล้นกูไอ้เหี้ยเหี้ยกัดก็คือมันโหรถอย่างหาไอ้เหี้ยดิ
เออนั่นแหละ แล้วตอนอยู่บนเขาเมื่อกี้ผมไปขโมยรถแม่งอีกรอบนึง
ขอไประเบียบแป๊บนึงนะพี่
พี่โดนห่อผมป่ะพี่บุ๊ก
เออ
เหมือนว่าความรักของเรามันจะลดลงกันเนาะช่วงนี้แปลกๆยังไงไม่รู้
ไม่รอด ตัวมา
แม่งผมกดเคสเองอะ
เหี้ยกว่า ยิงมา
ถ้าได้รถที่เฮลิกมาคือทั้งลีเนี่ยคือมึงจะไม่เจอแลมโบมาแล้วมึงก็จะแบบเล่นง่ายไปอีกอะ
ไอ้ ที่จริงเฮียกันได้สองรอบแล้วรอบแรกแม่งก็ได้รอบสองแม่งก็ได้รถแม่งดี
เอารอบสองรอบแรกมันก็แคสเหรอ
ไม่รอบแรกไอ้กันมันเหมือนมันล็อกรถบางไงกันมันได้ห้ามขัดแล้วมันก็หล่น
อ๋อ
กล้าขี่ให้แม่งหล่นรถไงเพราะแม่งยังไงมันก็ขี่ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ แต่แม่งโลกจริงเฮียแม่งจะทำเฮียผมอย่างแล้วเฮียกันวิ่งมาข้างหลังขึ้นรถแม่งอะอย่างหาแม่งไม่ได้ดูเฮียเลยเฮีย
หาคนนั่งรถแลมโบแบบไม่ใช่คนชื่อวิลลี่ค่ะ
เฮีย
พี่วิลลี่พี่วิลลี่
เปล่าไม่ได้เป็นไร
บางทีก็แบบขี้ระแวงขี้อะไรกันเกินเดี๋ยวนี้
ไหม
ขี้จับผิดขี้อะไรกันไปเกินบางทีเดี๋ยวมันจะเครียดนะจริงๆอะ ไม่ต้องห่วงผมหรอกครับผมแฟร์อยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดที่อะไรก็ตามแต่ผมก็แฟร์กับทุกคนมาตลอดที่ผม stream เนี่ยตั้งแต่ผมไม่แต่ถ้าผมไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์นั้นว่าไปอย่างแต่ผม stream มาผมไม่เคยนั่งเอาเปรียบใครแบบเหี้ยๆเลยนะ
มาแล้วผมมาแล้ว
ความชัด
ครบยังอ่ะเรามา
4ปี 3 ปีเนี่ย
ทำ
เหี้ยโคตรเซ็งเลยอย่างงี้
เสร็จกันยัง
ไม่นานแล้ว
โอ้
วิลลี่เป็นไร ชายวิลลี่ไอ้น้อย
ใครไม่อยู่ยกมือขึ้น
หน้ามันนั่งด้วย ก็ชอบบ่น แต่ผมขับเอง เมื่อวานพี่ ขับอุ้มพี่ก็เกม แล้วถามพ่อบอกเมื่อวานกูเกมนะกูเกมนะกูเกมนะ
ฮัลโหลครับ578 รบกวนไปกับผมหน่อยได้ไหมครับ
I got the horses in the back.
อยากจะคุยดีกว่า
ขอ
อีก
อุ้ม
อีกคนอีกฝั่งก็เล่าอีกคนละอย่างครับพอเข้าใจไหม
ได้
เอาผมไปด้วยได้ไหมผมอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ได้ครับผมเรียนวัดเซาหลินมาอยู่แล้วแถบเอเชียเหนือฝั่งใต้
เอ๊ะ
โซนทิศตะวันตก
โดนพัง
เจ๊บ้างไหมวะน้อง
ไม่อะ
จะร้องแล้วไอ้เหี้ยโดนกูโดนแชท ไอ้โดนคุณผู้ชมดูถูกดูหมิ่นดูแคลนกันนี้จะร้องไห้แล้ว อยากเลิกละ
เออแล้วไอ้บุ๊กมึงรอดได้ไงวะน้อง
อ๋อผม
ไอ้บุ๊กพากูไปเติมน้ำมันดิปั๊มรับใกล้ๆน่ะ
อ๋อวันนี้เดี๋ยววางเพนให้เฮิร์ตอะ
ไอ้บุ๊กมึงรอดได้ไงวะมึงขึ้นแลมโบไม่ใช่หรอ
ล้วงของคมไง
ปกติไอ้แลมโบมันต้องไม่รอดหรือเปล่าวะ
นั่งวิลลี่กวางเพนให้เฮิร์ตก่อน
นี่แลมโบมันต้องไม่รอดหรือเปล่ามึงรอดได้ไงวะไอ้สัตว์
คนใช้ได้นั่งคุ้มเลยเนาะ i8 แลมโบเนี่ย
กูนั่งหมดทุกคันแล้วนะรถเมื่อกี้มันเอากูขึ้น350แล้วสุดท้ายปิดด้วยแลมโบอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่จริงๆตอนนี้เราไม่ต้องไป fight กับมันแล้วก็ได้นะจริงๆคือเรารอมันก็ได้นะ
คนหงุดหงิดป่ะเวลามันเปลี่ยนรถ
ไม่ต้อง fight ก็ได้นะตอนเนี้ยเพราะเรา fight ไปแล้วไง
โอโอครับป๊อปตัวร้ายแลมโบ
มันก็มาหาเราพี่
ใช่แล้วมันก็มา
รังสิต
ไม่รถมันแถมไม่ได้อยู่แล้วนะกัดเนาะพี่ว่ามันแถมไม่ได้อยู่แล้วอะคือรถมึงต้องได้อยู่แล้วอะ <laughs> มึงบอกว่ารถพังเนี่ยนะกูจะไม่เคยเห็นเป็นบุญตาเลยรถมันพังอะ
ไม่แล้วมันไปคนเดียวเนี่ยผมแม่งเอ้ย
เออ
การไปคนเดียวมันจะเถียงชนะพวกมันไหมนะ ผมอยู่ในเหตุการณ์ไงที่มันแคร์เราจะไปด้วย วิ่งไปไหนน่ะ ที
เติมมันไง
แต่เมื่อวานพี่คนชื่อตูนที่เขาเป็นทีซีครับเขาบอกว่าเขาจะปรับลดลงอีก เห็นเมื่อวานเขาถามผมอยู่อะ
เอาเขามาเหรอพอเขามาเหรอ
พี่ตูนมาเหรอ
ใช่ครับตอนกลางคืนที่ผมอยู่อะแล้วเขามาถามผมตอนรอบแรกว่ารถมันเป็นยังไงบ้างเพราะรถมันไม่พังเลยอะ
อ๋อ
เขาบอกว่าแต่ต้องรอจบ story นี้ก่อนเขาจะแก้ให้
อ๋อได้ไม่มีปัญหาเราเล่นได้อยู่แล้ว
ถ้ามันยังไงอะมันขับโง่ไหมถ้าคนขับเป็นอะยังไงก็เกมขนาดนั้นอะ
ใช่คือถ้ามันขับเก่งอ่ะกูจะร้องแต่ว่าอันนี้มันขับไม่ค่อย
เจสประมุงแจ็คประมุง
เออ
เป็นกูเลยไม่ค่อยอะไรไง
มันโง่มันเกมตั้งหลายรอบเฮียนานๆทีเฮียเล่นทีเดียวเฮีย
กูเลยไม่ค่อยอะไรไง คือกูไม่ได้อยากให้มันปรับเดี๋ยว
พี่ก็ไม่พี่ก็พูดตรงเกิน
ไม่อยากให้มันปรับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่แล้วก็คือกูรอกูเล่นพวกกูก็รอเล่นได้อยู่แล้วกูเชื่อใจพวกมึงว่ามึงไม่น่าร้องอะไรขนาดนั้นหรอก พวกมึงเล่นได้อะ
ชิวชิว ร้องอย่างเดียวอะชนแม่งอยู่นั่นแหละเฮียคนอะแม่งไม่มีตาไหนสัตว์เฮีย
อืม
อยากจะด่า
ถ้าเขาจะปรับอะไรจะไปคุยอะไรกันกูว่าจะเอาเรื่องนี้มาพูดที่ตอนจบอยู่ เพราะว่ามันเกินไปว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากให้เดิมรถเขาใช่ปะเขาต้องเอา tier ของลีกอะมา buff ให้กับทุกคันที่เป็นประมูลอะให้เท่ากันอะ ถูกปะล่ะไอ้เหี้ยมัน
บอกให้ RX มันสะบัดแบบ
แต่มันเวอร์เกิน แล้วเฮียไข่แรงนะแรงนะแต่สะบัดเฟอร์ก็แบบเฟอร์
สะบัดแบบสะบัดอะ สะบัดแบบ
เบรกบูทสูงสุดได้500กว่าแบบความเร็วไม่เท่าไหร่
อ๋อแต่ว่าเหมือนว่ามีคนไปปรับของเขามั้งหอยลิกมั้งเขาเลยแบบอันนี้ปะ
อ๋อเด้งอ่ะเด้ง
เป็นอยู่แล้วพี่เป็นตั้งแต่แรกเลย
เขา
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่วันแรกเลย
บอกเขาแก้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเขาปรับลงไปแล้วรอบหนึ่ง
ฮะใช่เหรอ กูไม่อยากเห็นตอนกูอยากเห็นตอนไม่ปรับเลยว่ะเป็นไงวะ
ปรับลงพี่ปรับลงจริงหลอดรถเนี่ย
อ๋อตอนแรกเวอร์กว่านี้อีกเหรอ
หลอดรถจริงหลอดรถจริงพี่เวอร์เวอร์เลย
ใช่ผมเห็นเขาบอกอะ ว่าปรับไปแล้ว
อืมก็
วันนี้ผมขับอ่ะมีเหลือครึ่งหลอดอะไรตอนบัมข้างหน้าเหลือครึ่งหลอดอ่ะผมอ่ะ
อ๋อก็เอางี้ก็คือกูอะรอหลังจบอยู่แล้วแล้วค่อยปรับแต่เนี้ยกูไม่รู้นะว่าทีมงานไปปรับอะไรของเขาอะเพราะกูยังไม่ได้บอกให้ปรับเลยนะยังไม่ได้ไปร้องเรียนอะไรนะกูแค่ถามว่าน้ำมันเนี่ยปกติอุ้มใช้กี่ถังแค่นั้นเองใน ticket กูวันก่อนอะ
350มันเติม3 รอบอะพี่ที่มันอุ้มผมอะ
เห็นปะมันก็สามรอบหมดทุกคันปะใช่ไหมปกติอะ
แล้วสุดท้ายมันปิดด้วยแลมโบ
อ๋อ350มันอุ้มมึงยาวเลยใช่ไหม
คำนวณไม่เป็นไง
ใช่มันอุ้มผมยาวแล้วก็มันเอาแลมโบมาเทตอน
อ๋อไม่สมมติว่าถ้าสมมติแล้วถ้าสมมติว่าเขาปรับมาโอเคแล้วแต่ว่ารถมันโมเดลมัน bug อะมันก็มีสิทธิ์ปะ มีสิทธิ์เป็นอย่างงี้ปะ
ไม่รู้อะ
อืม
ก่อนเราเริ่มห่างกับมันน่าจะมาหลุดให้มันตอนหลังเที่ยงคืนอะ
แล้วเฟอร์ก็ยังไม่เข้ามาอีกเหรอพี่แจ็คเขายังไม่มาใช่ไหมพี่คนนั้นอะที่มีเฟอร์
อืมยังเอ้ยเดี๋ยวถามก่อนแป๊บนึง อ๋อลดเงินจริงก็เข้าใจครับแต่ว่าก็ต้องถ้าลดเงินจริงก็ต้อง RX7 ก็ต้องดีเท่ากันอะถ้ามุมผมอะนะ ก็ต้องดีเท่ากันเพราะว่าราคาไม่เกี่ยวแล้วแต่ว่าถ้าเป็นถ้าพูดถึงว่าลดเงินจริงอะก็ I 7อะก็ควรจะเท่าแค่นั้นเลย
พวกมึงว่าไอ้เบบี้กันมันเถียงสู้พวกมันได้ไหมตอนเนี้ย
ไม่น่าได้กูว่าจะไป
น่าจะนั่งปากหวออยู่กูว่า
เองเชื่อกูเด็ก
โดนใส่
เด็กเดิมพันเด็กเดิมพันไหวเหรอกู
ผมเจอแล้ว
เจอกลุ่มใหญ่แล้วใช่ปะ
อยู่เมืองบนน่าอยู่เมืองบนเอเเหลือ70อีกแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวแบบโอเค
ซ้อมที่อะไร
นั่งเงียบทำไม
กูทำแก๊งกันมากี่ปีไม่เคยต้องไปนั่งซ้อมไอ้ควย
จริงครับผม
ไอ้เหี้ย
กูพูดเฉย
กูเล่นแก๊งกันมากี่ปี
บอกว่ากูจะกินข้าว
ควย
ช้อนกับซ้อ
มึงนี่จะหัดซ้อมไอ้เหี้ยเหอะไอ้สัตว์
เออเหี้ยอะไรวะควายโง่
ไปไอ้การ์ดไปนั่งกับวิลลี่มึงอะไป
พาชนเพื่อนนี้คนเนี้ย เพื่อนตัวเอง
วิลลี่เป็นไรน่ะเก่งไหมนะเพื่อน
เป็นไร
เกียร์ดีการมันเก่งนะเกียร์มัน
เป็นไร พูด ไม่พูดด้วยเลยดู งอนมั้ง
ไอ้วิลลี่แต่ว่ามึงทำดีนะวันนั้นไอ้สกอร์ที่เขาได้ไปอะฝั่งเจ้าบ้านอะมึงถือว่ามึงทำได้ดีนะที่มึงคอยยิงตัดยางเพื่อนอะเวลาเพื่อนอุ้มอะ
ควันขึ้นรั่วอะไร
ไม่ใช่ไม่ได้เออด้วย
รั่วไงไม่รู้ลิกเอ้ย
งอนอะไรพี่งอนอะไร พี่วิลเล่
เราตามผมเป็นฝูงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสื้อผมเลย
ไอ้วินเทอร์ออกแถวนี้ใช่ปะไอ้วินเทอร์ออกแถวนี้ใช่ปะ
ใช่ปะไม่รู้ว่าใครอยู่กับมันอะ
ไอ้วินเทอร์ออก
400เจอกู400
ไอ้วินเทอร์ออกกับเราใช่ปะไอ้วินเทอร์ออกแถวเราใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรารับมัน
อย่าติดเล่นค่ะอย่าติดเล่นอย่าติดเล่น
พี่โดนเยอะมากโดนเยอะมากมันบอก
ทำไมไอ้ชักคิดถึงมึงเหรอหรือว่าอะไร
เขาถามมึงไงไปดิมึงขับมานี่ดิ
ฮะไอ้ชักคิดถึงมึงเหรอไอ้ชักคิดถึงมึงเหรอ
พี่แจ็คพี่วิลลี่ด่าผมเนี่ย
เอาด่าไหมอะ ด่ากันทำไมเนี่ย
มึงจะปากตอแหลดิกูไม่ได้ด่ามึงเลย
อ้าวไอ้การยังไงเนี่ยใครโกหกเนี่ย
ไม่เขาด่าผมเป็นคุยอะไร
ว่าอะไร
อ้าว
กูพูดแบบนั้นเหรอ
ได้
ไม่เคยพูด
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยถอยหลังมาแล้วด่าเลยอ่ะ เป็นไรพี่เป็นไร
ไม่กูก็ปกติมึงอะเป็นไร ฮะ
ตรงมันแตกจัด แรงเขียว
เอากลับมาแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
ครับพี่ มีคนเล่นทานแล้วครับพี่
เออ
มึงยังไงไหนแบบวิลลี่อ่ะ วิลลี่มีคนแทนยัง
ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ชวนเดิมพันละ
ชวนเดิมพัน
วิลลี่
มีคนแทนยังเพื่อน
อะไรบุ๊กเป็นไร
เล่นเดิมพันไปเล่นเขาเหมือนเล่น2-1อ่ะ
แล้วใครจ่ายสุดท้ายใครจ่าย
อยู่ตรงไหนกันครับพี่
เอาอยู่ที่เดิมเนี่ยน้องอยู่ที่เดิมเนี่ยมึงอยู่ไหนอะ
กำลังเข้ากลับ
พูดไม่ได้อยู่ดี
ใครจ่าย
มึงไปออกตลาดเหรอเมื่อกี้
ด่าผมถูกป่ะ
เมื่อกี้ผมมองตรงท่าเลยครับพี่
อ๋อโอเคอยู่ที่เดิมอยู่หลังแล้วแต่ว่าเข้ามาลึกหน่อยเข้ามาลึกหน่อย
ครับพี่
พี่ชักตามพี่วิลลี่แล้วครับพี่แจ็คปล่อยตัวมาทีอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ลาแล้วครับวันนี้ลาเขาแล้ว
โอ้โห
พี่วิลลี่ซ้อมอะไรซ้อมธงเหรอ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไปนั่งซ้อมไฟรั่ว
อ๋อซ้อมไฟเหรอเล่นอะไรเล่นสนับให้เขาเหรอ
ไม่เล่นปืนแต่เป็นตัว
อ๋อเล่นปืนเหรอ
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมเนี่ย UF ไม่เคยซ้อมไฟเนี่ยมึงไปเรียกมันมา20กว่า UF ไหมเดิมพันเอาไหม วิลลี่เอาปะ เนี่ย
ไม่มันต้องมีเล่นแบบมีแผนไงมันต้องมีแผนไง
ไม่ยืนไฟโง่ๆเนี่ยยืนไฟตรงๆแบบไม่มีรถเนี่ยยืนโง่ๆเนี่ยเอาไหม20 20
ไอ้การแล้วมึงไม่ไปซ้อมเหรอวันเนี้ย
ซ้อมอะไร
อะไร
ซ้อมอะไร
มันซ้อมทุกวันอ่ะฝีมือตัวเองอ่ะซ้อมทุกวันอ่ะ มีแต่ควายอ่ะที่ไม่ทำไอ้เหี้ยเพื่อตัวเองอ่ะ
จริง
ตามกูบ้าจัดประจำ
อะไรนะไอ้สัตว์มึงพูดว่าเหี้ยนะเหี้ยวิลลี่มึงพูดว่าอะไรนะมึงพูดว่าอะไรนะ
ด่าผมอีกแล้วพี่แจ็คด่าผมอีกแล้ว
ได้ยินนะไอ้สัตว์
ไม่ไอ้การมันพูดอะไรไม่หยุดเนี่ยข้างหูเนี่ย
มันก็ไม่มา <laughs> เราก็ไม่หาไอ้แต่ว่าไอ้ไข่อยู่กับมันนะตอนเนี้ยมันก็ไม่เอาไอ้ไข่สักทีนะ
อยู่เนี่ยพี่มันเอาบ้าเลยเนี่ย ผมบ้าเลยเนี่ยอยู่กลางเมืองเนี่ย
เอาไปเยี่ยวไปขี้ให้เรียบร้อยดิไปตอนเนี้ยเร็วๆกูให้เวลา2 นาที